ชมจักกี่หลายกระดอก
<laughs>
นะฮะ
ลิม
อะโกยชมนี่สิขายพี่ตกด้วย
ก็ยอจังปันจะก็เล่นจะยำยำตอนอยู่ออมไงยอจังปัน
ชมกี่หลายเห็นแล้ว สบายดี มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวยาอีกคือเก่า มื้อนี้ก็บ่าวยา สิมาเฮ็ดส้มปลานะ ปลาการที่ปลาที่การมาได้เมื่อคืนนั้นนะ ว่ามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดส้มเบิ่งว่ามันสิเป็นบ่นะฮะ ตัวนี้ก็ <coughs> ปลาก็ ซอกเก็ตเอาแล้วล่ะวันนี้เราสิมาแยกอะไรก่อนตัดโหมันเอาก่อน ส่วนโหมันนี่ก็เอาไปต้ม ต้มกินเลย หลังจากเอาตัดโหมันออกวันนี้เราเอาหนังมันออกเนี่ย เอาแต่ชิ้นมันล้วนๆเลยนะ เราสิเอา แนวอื่นเอาแต่ชิ้นมัน นี่ นี่ ตอนนี้ก็เฮาก็ได้แยก อะไรไปที่เรียบร้อยแล้วเอาแต่ชิ้นมันเลย นี่ วันนี้ก็เฮาสิไปพักวันนี้นะ ผักให้ละเอียด โอ้โอ้ขั้นตอนนี้ก็ เป็นเฮงนะทุกคน นี่ ขาบัดนี้บ่เอามีดได้ผักนะ มันก็สิมืดๆแด่แต่ว่ามันค้ำแล้วนี่นะ มันก็มืดแด่หน่อยนึงแต่อย่ามันเนาะ นี่ แกะหกเทียมโซแล้วบัดนี้ก็ได้ หวย นี่ ทิมลงคกเลยแต่แกะแล้วแล้วก็ มีทิมลงตารางทิมลงคกได้เลย นี่ ตอนนี้เราแกะโอกระเทียมไปแล้วแล้วก็ตำเลยบัดนี้นะ เราต้องได้เอามือค้างนี่นะบ่ค้างนี่มันผงอ้อยนะมันเฮ อ่ายังเฮอยู่นี่ก็โอ้ย ตอนนี้ก็ตำหมูกระเทียมก็เละละมันนี้เขาสิเอาปลาลงไปแล้วบัดนี้นะ นี่ ตอนปลาลงไป
เอาเถอะง่ายเงา
ตามด้วยแป้งโน่ ลงไปเลยแป้งโน่นี่ ชื่อพอประมาณ เกลือ เอาเกลือลงไปบัดนี้ โอ้โห
มัน หลายที่จะเอาเรื่อง
ตำบัดนี้ ตำให้เข้ากันเลยบัดนี้นะ เกลือก็ชอบเชื่อพอประมาณนี้เกลือก็ได้ นี่ หลังจากเขาตำ ตำเข้ากันแล้วก็เอาข้าวนี่ ข้าวอันข้าวเหนียวนะข้าวเฮากินนี่ล่ะไปเชื่อน้ำแล้วก็ มาเชื่อเลยนี่ โอ้ยเชื่อเลยนี่ โอ้นี่ เอาเข้าใช่นี่ ตำเฮาเดียวอีกบัดนี้ก็ได้ แซ่บมีแซ่บมีหูเออหลังจากเราตำแล้วแล้วก็เฮาบัดนี้ นี่ เอาไปค้างก่อนซิมมันก่อน ว่ามันจางมันเค็มแนวเลยก็ ต้องได้ซิมมึงได้ กะซันมันบ่เป็นเด้ เด้ไม่ปิ้งก็มีนี่แปลนี่ นี่มันรู้ชะนี่โลกบัดนี้นะก็คักแล้วนะ มันถึงไหม ได้แล้ว นี่ หลังจากเราค้างเบิ่งมันสุกแล้วก็เราก็มาซีมเบิ่งบัดนี้ โอ้ยร้อนเว้ย มันร้อนจริงๆ โอ้แซ่บเว้ย ลักษณะ ออกเข้มๆนะก็เอาพอดีเลย มันสิบ่เป็นเฮ้ยมันออกเข้มๆแด่เข้มๆจังหน่อยก็ได้ มันจึงเป็นส้มนะ อืม โอเคแล้วคักอะ อืม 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 อ่ะ บัดนี้กะขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ห่อเลยเลยเลยห่อแล้วบัดนี้ ซิมกับซิมกับพอดีละ บัดนี้เฮาสิมาห่อนะ ห่อส้มเลยบัดนี้นะ ส้มแซ่บๆ
ว่าแล้วเราก็อยู่นี่หรอก
พอแล้วเราก็อยู่นี่ โอ้ยเห็นดังเฉยกะ
คือว่านี่ก็ดังเฉยเนาะ
ห่อส้มจักกี่หลายกะดอก
<laughs> ลูกลิม
นะฮะ อะโกยห่อส้มนี่เฉย ขาพี่ตกเนาะสิ
ก็ยอจังปันจะก็เล่นจะยำยำตอน ออกไงยอจังปัน
ห่อส้มกี่หลายเห็นแล้วแล้วอีผู้เยอะแล้ว
คุยกับเล็บมือกับเขาอยู่กะ มีดำปะเลยกะ อ๋อยังมีลายกันแล้ว ได้เลยท่านผู้ชมไปห่อนึ บิดหลัง
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ห่อส้ม รัตนาเฮ็ดแล้วห่อส้มมื้อนี้โลด
หดอยู่จมกะคือคือกงหลังฮดหลังอ่อง
ท่านผู้ชมเว้ย ห่อชมห่อมีเป็นจำถูกชมเว้ย ผู้ใดมีวิธีห่อ ห่อชมงามๆกะ
บ่เนี่ย
บอกกันได้ได้
ห่อส้มก็ไม่เป็นเนาะ เมื่อเอ็นปูอยากกินเดี๋ยวก็มากินน้ำตาลทันที แต่เราค่อยมีมียามีปู มีปู
ห่อสมงามก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ได้เจ้าเอาเบิ่งข่อยเด้
อืม ก็เฮ็ดสองห่อยังหมดแล้วคือ ทำเฮ็ดยากให้
น่ะ ห่อส้มก็งามเลยเธอมันงาม
อืม
มันสิลูกปุงลิงปิ่งโอ้ย
เครื่องค่อยละงามชุด เจ้ามีงามมันจะได้เก็บที่ของกับของให้อีกอืมแต่ขอทำงามขอ
น่ะมันก็งามละว่าห่อชม ก็
นี่หน่อยไฟนะ
นี่ ของรัตนา
แต่มันอย่างนั้น
มัน <laughs> คนละแบบ คนละยี่ห้อเลย
อย่าไปเยอะมันหลายก็ได้อยู่กว่าละโหคือจุ้ง หลังโคตร
นี่ตอนนี้ก็ ห่อส้มห่อกะเป็นเล่แล้วแล้วบัดนี้มีมีแต่ห้อยไว้บัดนี้นะนี่ ห่อแล้วไปที่ห้อยแล้วบัดนี้ก็ห้อยนี่ ห้อยห้อยห้อย นี่เอ็ดแบบนี้แหละ
ได้หลายห่อท่านผู้ชมเว้ย ได้ห้าหกห่อไปละห่อกับห่อขี้ลายสิละ
ได้หกห่อบ่หกบ่หรือเจ็ด
แปดห่อ
แปดห่อห่อบ่แปดนะ
อืม
เจ็ดห่อก็ได้
อืมนี่ก็ห้าแล้วดิ
หก เจ็ดตัวนี้ ได้เจ็ดห่อนะ อืมไปห้อยบัดนี้ ห้อยเพื่อว่าเฮ้มัน เฮ้น้ำมันหยาดเนาะ นี่มันต่ำพุ่นบ่มันแมวไปกินบ่นี่นี่นี่โอ้ยพี่เทิง
ถ้ามันกินมันกินแล้วปลาอยู่นี่นะ
อืมบัดนี้ก็
อันนี้มีดูดแล้วมีกิน มันเคยห้อยอยู่
ถือว่า เสร็จสมบูรณ์บัดนี้ก็มีแต่รอท่าอีกประมาณสองมื้อก็เป็นละเอามากินได้ละสองมื้อก็เฮ็ดส้มเฮ็ดเปลือกก็หมดเพียงเท่านี้ละบัดนี้ก็สิปิดแล้วบัดนี้ก็เอาไว้เอาพบกันในคลิปหน้าพุ่นละคำแรกนี่ก็เนาะโอ้